สวัสดีค่ะ ดูไปยิ้มไปวันนี้นะคะ มีโอกาสดีมากๆเลย จะพาทุกคนมาชมนะคะ บรรยากาศภายในห้องวิจัยค้นคว้านะคะ พัฒนาระบบ 5G บวก 4K หรือ 8K ของสื่อ CMG ของจีนค่ะ ข้างหลังนี่คืออะไร เป็นจอนะคะที่สามารถจะผลิตรายการนะคะภายในอาคารได้เลย ซึ่งจอที่ว่าเนี่ยเขาจะเป็นจอ 3 จอค่ะ ก็คือมีจอซ้ายจอขวานะคะ แล้วก็จอด้านล่างนั่นเอง เทคโนโลยีที่ใช้ก็คือเป็นเทคโนโลยีเสมือนจริงนะคะ XR บวกกับ AR ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะก็คือฉากจำลองนะคะภายในอาคารของ CMG ค่ะ ก็คือเป็นบริเวณนะคะสวนหย่อม ซึ่งภาพจำลองนี้เกิดขึ้นมาจากส่วนประกอบของ 3 จอด้วยกันนะคะ ก็คือจอด้านซ้าย ด้านขวาแล้วก็ที่พื้นล่างนี้ค่ะ ความสมจริงที่ว่านะคะ เห็นไหมคะว่าน้ำนี่ก็คือมีการเคลื่อนไหวตลอด ที่สำคัญค่ะผีเสื้อเห็นไหมคะโบยบินไปมาเนี่ยแต่ว่าถ้าจะต้องการอุปกรณ์เสริมต่างๆนะคะ เรายังสามารถแทรกอุปกรณ์นะคะ ที่ต้องการเพิ่มเสริมเข้ามาเพิ่มความสมจริงมากขึ้นก็คือเป็นโต๊ะเคาน์เตอร์ได้ด้วยนี่ นะคะจะต้องการอุปกรณ์อื่นๆอย่างไรนะคะ ก็สามารถจะเพิ่มเข้ามาได้ แต่นอกจากจะเป็นภาพจำลองภายในอาคารภายในสตูดิโอแล้วนะคะ ด้านนอกฉากที่เป็นภาพด้านนอกนะคะ ก็สามารถจะทำได้เหมือนกันค่ะ และนี่นะคะเป็นการเปลี่ยนอีกหนึ่งฉากแล้วก็คือมาที่ด้านนอกของอาคาร CMG ค่ะ รถราต่างๆนะคะ ก็มีการเคลื่อนไหวได้สมจริงไม่แพ้กับบรรยากาศภายในสตูดิโอเลยค่ะ และนี่นะคะก็คืออุปกรณ์สำคัญนะคะที่ใช้เทคโนโลยี 5G ในการส่งสัญญาณภาพนะคะที่บันทึกเรียบร้อยแล้วด้วยระบบความคมชัดระดับ 4K ในการส่งสัญญาณกลับมาที่สถานีจากเดิมนะคะที่จะต้องใช้รถนะคะคันใหญ่ๆในการส่งสัญญาณปัจจุบันก็คือนำอุปกรณ์นี้ ใส่กระเป๋าเป้แล้วก็นำส่งข้อมูล 4K กลับมาได้อย่างสะดวกสบายแล้วค่ะ และอุปกรณ์สำคัญนะคะในการผลิตรายการนะคะในรูปแบบของ 5G บวก 4K หรือ 8K แล้วก็บวก AI นั่นก็คือจะต้องมีกล้องบันทึกภาพค่ะ นี่ก็คือระบบ 8K นั่นเองค่ะ ระหว่างที่มีการบันทึกภาพนะคะเห็นว่าในช่วง การแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวนะคะที่จีนเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นที่กรุงปักกิ่ง ที่เมื่อต้นปี 2022 ที่ผ่านมาก็คือมีการใช้ระบบนะคะการถ่ายทอดสดด้วยระบบ 8K ค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะการจำลองสภาพการรับชมนะคะระบบ 8K ของ CMG ค่ะ ระบบ 8K นะคะก็คือจะมีความคมชัดที่สูงละเอียดสูงมาก สิ่งที่จะต้องจำเป็นจะต้องมีนะคะก็คือจะต้องมีจอ 8K เพื่อรับชมนั่นเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ 5G ค่ะจะต้องมีนะคะ เพราะว่าจะต้องใช้ในการรับส่งข้อมูลความละเอียดสูงขนาดนี้สำหรับตัวอย่างที่หน้าจอนี้นะคะ ช่อง 8K ของ CMG นี่ก็คือรายการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวปี 2022 ที่กรุงปักกิ่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี้เองค่ะ ระบบนี้นะคะก็มีการถ่ายทอดสดด้วย 8K เป็นครั้งแรกของจีนค่ะ ความคมชัดละเอียดสูงนี่นะคะ โอ้โห ถ้าเห็น จะดูได้เลยว่าเกล็ดหิมะนะคะ น้ำแข็งที่มันกระเด็นขึ้นมาเนี่ย โอ้โห เห็นได้ชัดเจนมาก แต่ว่าด้วยความที่ระบบเทคโนโลยี 8K นี้นะคะ ยังอยู่ในการวิจัยพัฒนาอยู่ ความพร้อมเทคโนโลยีที่สมบูรณ์ในอนาคตนะคะ ก็จะเข้าถึงในเรื่องของการรับชมในภายในครัวเรือน และที่สำคัญค่ะ หลังจากที่จีนนะคะมีการใช้ระบบถ่ายทอดสดด้วยระบบ 8K ตั้งแต่โอลิมปิกฤดูหนาวที่ผ่านมานี้แล้วนะคะ ในอนาคตรายการต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกเทปนะคะ บันทึกภาพหรือว่าถ่ายทอดสดนะคะ จีนก็จะใช้ระบบ 8K ในรายการใหญ่ๆต่างๆทั้งหมดเลยค่ะ